สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเรื่องงามยามดีค่ะของบริษัทดูมันดีและจันยี่สิบห้านะคะเราบวงสรวงละครเรื่องกู้ภัยหัวใจสู้กัน อ่า วันนี้วันที่หกเมษายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ เริ่มจากประตูทางเข้าเลยนี่เป็นสตูดีค่ะบ้านเลขที่เก้านะคะ หน้างานปลอดภัยแน่นอนค่ะเรามีการตรวจสอบมีแอลกอฮอล์มีการวัดอุณหภูมิก่อนเข้างานนะคะ เป็นประจำของบริษัทดูมันดีเลยที่เราจะทำการ แบ่งสีธูปเพื่อให้ทุกคนได้ไหว้นะคะตามสีวันเกิดเลยค่ะ
วันอาทิตย์สีแดงเสาร์สีม่วงวันศุกร์สีฟ้าพฤหัสสีส้มนะคะ วันพุธเรามีกลางวันและกลางคืนด้วยนะกลางคืนกลางวัน อ่าเห็นไหมคะอังคารสีชมพู วันจันทร์สีเหลือง
และเราก็เจอเจ้าของพอดีเลยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสิงสัญจร นะวันนี้เป็นวันฤกษ์ดีนะครับ เป็นวันหยุด วันจักรี แล้วก็เป็นวัน อังคารที่ตรงกับวันเกิดเราไม่เกี่ยวหรอกคุณจะพยายามหาเหตุผลนะ เพราะว่าทุกคนสะดวกวันนี้ที่สุด เพราะว่ากองถ่ายทุกกองหยุด นะครับ เอ่อ ก็เลยแบบว่า อ่ะ โอเค ถือฤกษ์นี้ฤกษ์ดี ฤกษ์ที่ทุกคนสะดวก มาทำพิธีบวงสรวงละครเรื่องใหม่ของเราที่ถ่ายทำไปได้สัก เกินครึ่งแล้วนะฮะ กู้ภัยหัวใจสู้ มาทำพิธีกันที่สตูดิโอดีนะครับ เป็นที่ประจำของละครบริษัทเรา
พี่วุฒิคะทำไมธูปต้องแบ่งเป็นสีวันด้วยคะ
เน้นเฉพาะกิจอะหมายถึงว่า เออ แต่ละคนเกิด คนละวัน ที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นดวงชะตา เอาเวลาที่ที่ไม่เท่ากันอะไรเงี้ย หรือปีนักษัตรที่ไม่เหมือนกัน มันก็จะมีแบบผลต่อต่อดวงชะตาอะไรเงี้ย อ่า มันก็เป็นความเชื่อที่ ที่เหมือน เหมือนเฉพาะคน นะฮะ อย่างวันจันทร์ก็สีเหลือง วันอังคารก็สีชมพู วันพุธสีเขียวอะไรเงี้ย ซึ่งแต่ละวันก็จำนวนธูปก็ไม่เท่ากัน ก็มีเขาเรียกกำลังวัน เวลาสวด คาถาบูชาพระประจำวันก็ก็ต้องสวดตามกำลังวันนั้น เช่นอังคารแปดจบ อะไรเงี้ย
ละครเรื่องนี้กู้ภัยหัวใจสู้ค่ะหัวใจ สู้ อ่าเหมาะกับ ละครแนวพี่วุฒิเลยนะใช้งานได้ วัฒนธรรมเราอุดหนุนของไทยๆนะคะสารมาจากอยุธยาเลย ทำดีนะฝีมือคนไทยเรา หัวใจสู้ค่ะ สงสัยไหมคะว่าคุณ Asadawut ทำอะไรอยู่ บังหน้าด้วย คนอภัดบังหน้า
พัทลุงไงเป็นคนพัทลุง
พัทลุง พัดลุงพัดลุง
ใช่ไหมต้องการอย่างนี้ก่อน